อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ในฐานะที่ทำงานในวงการอย่างเงี้ยต้องออกแดดบ่อยๆพี่นิวพี่นิวมีวิธีป้องกันตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อวิธีป้องกันตัวเองนะครับ
จากแสงแดด
เอ่อ <laughs> ผมเป็นคนขี้เกียจมากครับจริงๆแล้วแต่ว่าเมื่อเราต้องออกแดดหรือว่าเล่นกีฬากลางแดดอะไรเงี้ยเราก็ควรจะที่จะเอ่อบางทีก็ใส่เสื้อแขนยาวหรือว่ามีการกางร่มก็ได้หรือว่าจะเป็นทาครีมกันแดด
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเสียเวลาทาครีมกันแดดสักนิดนึงเพื่อ อนาคตเราจะได้ไม่ต้องมีโรคหรือเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับแสงแดดมามารบกวนเราอะไรเงี้ยรวมไปถึงการใส่แว่นตา
ค่ะ
ผมเชื่อว่าการใส่แว่นตาทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเวอร์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเชื่อว่าการใส่แว่นตาที่ที่มีคุณภาพจริงๆที่ตัดแสงได้จริงๆเนี่ยทำให้สายตาเราเนี่ยป้องกันแสงแดดได้แล้วก็ป้องกันโรคต้อกระจกได้ด้วยครับผม
ค่ะ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ